สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลุงผอ.จะพาพวกเรา ไปรู้จักต้นไม้ได้เปรียบ ต้นไม้มงคลซึ่ง เป็นพืชตระกูลปาล์ม นะครับมาตั้งแต่โบราณนะครับ ต้นชิง รู้จักกันไหม ต้นชิงนะครับซึ่ง เป็นผลไม้เป็นเป็นพืช ที่อยู่ในป่าโบราณนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็เอามาใช้ปลูกเป็นไม้ประดับได้เหมือนกันครับเป็นไม้ประดับได้เหมือนกัน ซึ่งหลวงพ่อก็อยากให้เราได้รู้จักเพราะมีประโยชน์มากมายตั้งแต่โบราณนะครับต้นชิงนะครับต้นชิง ซึ่งเป็นพืช อยู่ในพวกเดียวกับต้นกระเพาะแต่ก็ไม่ใช่ต้นกระเพาะเดี๋ยวจะมาพาไปรู้จักกัน นะครับ ว่ามันเป็นลักษณะเป็นยังไงนะครับต้นชิงเนี่ยต้นได้เปรียบที่หลวงพ่อว่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ต้นชิงนะครับ อยู่ตระกูลเดียวกับต้นกระเพาะ นะครับ แต่ใบของต้นชิงเนี่ย นะครับดูนะครับดูว่าใบของต้นชิงเนี่ยจะใหญ่และหนากว่าครับ ซึ่งอย่างที่หลวงพ่อว่าอยู่ในตระกูลปาล์ม นะครับ ลำต้นนะครับสังเกตดูนะครับ ลำต้นของต้นชิงเนี่ย ดูนะครับ จะไม่แตกกอถ้าต้นกระเพาะนี่แตกกอนี่คือลักษณะที่แตกต่างกัน ชิงใบต้นจะใหญ่กว่า ต้นชิงนี่จะไม่แตกกอ แต่ต้นกระเพาะนี่ แตกกอแล้วก็ใบเล็กกว่านะครับใบเล็กกว่า ดูนะครับดูครับ ไม่แตกกอนะครับดู ขึ้นเดียวๆเลยไม่แตกกอออกจากเมล็ดก็ขึ้นเดียวๆเลยครับการขยายพันธุ์ก็ ใช้วิธีเพาะเมล็ดถ้า ใช้เทคโนโลยีหรือใช้เทคนิคที่สูงขึ้นก็คือเพาะในเยื่อ แต่ส่วนใหญ่ มันจะขึ้นเองนะครับขึ้นเองเพาะเมล็ด เมล็ดขึ้นเองใต้โคนอะไรหรือว่าเพาะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นไม้ประดับนะครับ ทีนี้ยอดนะครับ ยอดนี่ พอคลี่นี่ จะคล้ายๆกับพัดนะครับเป็นครึ่งวงกลมนะลักษณะเป็นเป็นครึ่งวงกลมแต่ว่ายอดคลี่ออกมา ครับยอดจะตั้งตรงขึ้นไปเลย นะครับ ตั้งตรงขึ้นไปเลย ซึ่ง ใบนะครับ ใบนี่จะออกสลับกันนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ก้าน ใบ หรือว่าไม่เกินสิบ นะ ดูดูนะครับนี่ลักษณะเป็นเป็นจีบนะครับใบเป็นจีบ นะครับของของต้นชิงนะครับใบเป็นจีบ แล้วก็ก้านใบเป็นหนามนะหนามคมมากด้วยนะครับพวกพวกนี้เป็นพวก ที่ขึ้นในป่าชื้นนะครับขึ้นในป่าชื้นแต่ว่าทนแรง สังเกตดูได้ว่าใบนี่ จะพัฒนาให้มีหนามเพื่อป้องกันการคายน้ำครับ การต้นไม้นี่พัฒนาให้ ให้ใบอะไรเป็นหนามนี่ ป้องกันคายน้ำนี่ดอกนะครับ ดูนะครับ อ่าดอก เอ่อ เป็นเป็นช่อนะครับดอกนี่จะออกเป็นช่อยาวๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่นี่เห็นไหม ดอกนี่จะออกนี่นี่นี่บริเวณข้างบ้านลุงผอนะครับเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าลุงผอจะทำสวนป่ากินได้ ครับแต่ลูกลูกไอ้ ชิงนี่จะกินไม่ได้นะครับจะกินไม่ได้ แต่ตอนนี้นี่ไอ้ชิงนี่จริงๆแล้วมันมีมี มีสองแบบนะครับอ่าเห็นไหมออกเป็นช่อนะครับสวยงาม นะเหมือนรวงข้าวเลยนะออกเหมือนรวงข้าวเลย ทีนี้ลูกเวลามันสุกนะครับมันจะเป็นออกสีส้มอมแดง ครับลูกจะออกเป็นสีส้มอมแดง นะครับอันนี้ดูดูดูภูมิความสวยงามนะครับ อันนี้พอดีลุงผอก็ไม่ได้ เอาเอาวัน ที่ฟันขึ้นออกครับแต่ดูความสวยนะครับดูความสวย นะดูความสวยของต้นนี่ดูดูยอด ที่เขาจะเอาใช้ประโยชน์นะครับ ยอดมันจะ คลี่พอคลี่ปั๊บเนี่ยจะเป็นครึ่งวงกลมนะครับเป็นครึ่งวงกลม ไหมครับซึ่งการใช้ประโยชน์เนี่ยเขาจะเอายอดเนี่ยไปทำข้าวต้มมัด ข้าวต้มนะครับข้าวต้ม ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็เป็นเทศกาลต่างๆในการ แก้บน ในการทำพิธีทางไสยศาสตร์ต่างๆนะครับไหว้ผีบรรพบุรุษต่างๆ นะครับซึ่งก็จะใช้ ใบชิงใบพอนะครับห่อห่อข้าวเหนียวนะครับห่อข้าวเหนียว นอกจากนี้ก็ยัง ยังใช้ในการ มุงเพิงพักได้นะครับ และบางคนก็เอาใบชิงเนี่ยแหละนะครับ มาทำเป็นกระบวยตักน้ำนอกจากนี้ก็ยังเข้าทางพิธีทางไสยศาสตร์เวลาพรานพรานป่าหรืออยู่ในป่าก็จะประกอบในพิธี นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากมายแต่ปัจจุบันนี้นะครับ การทำข้าวต้ม ห่อด้วยใบชิงนี่ชักจะหายออกไป จากชุมชนแล้วนะครับแต่คนรุ่นหลังนี่ก็คงไม่ได้ ไม่ค่อยได้ รับวัฒนธรรมนี้นะครับเดี๋ยวถ้าหลวงพ่อว่างก็จะ ทำสักคลิปหนึ่งให้พวกเราได้รู้เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ครับนี่ก็คือดอกนะครับดอก ดอกก็เอาไปเป็นไม้ประดับได้นะครับ เป็นไม้ประดับได้ ซึ่ง ลุงผอก็ ปลูกไว้ให้พวกเราได้ดูกันอ่าเดี๋ยวเวลา สวนป่ากินได้ ได้ผลเต็มที่นี่เดี๋ยวก็คงจะเปิดให้มาดูกันต้นไม้ที่แปลกๆใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่ง ลุงผอก็พยายามจะรวบรวมนะรวบรวมมามาให้พวกเราได้ดูกันครับ ผมได้ดูกัน ครับ ซึ่งต้นชิงนี่ หลายคนจะรู้จักในต้นกระเพาะนะครับต้นกระเพาะที่เล็กกว่าครับต้นกระเพาะเล็กกว่า นี่นี่ชิงนี่ต้นนี้ก็คือชิงขนาดกลางนะครับชิงนี่มีสองแบบคือชิงใบใหญ่กับชิงใบเล็ก นะครับแต่ก็ไม่ใช่กระเพาะนะครับ อ่า ถ้ากระเพาะอย่างที่ลุงผอบอกกระเพาะเนี่ยจะต่อแตกเป็นกอนะแตกหน่อแตกเป็นกอแต่ชิงนี่จะไม่แตกนะครับเห็นไหมนี่นี่จะขึ้นเดียวๆเลยไม่แตกนะครับ ซึ่งซึ่ง ในกรณีก็คือขนาดกลางนะครับ ก็ พี่ชายที่น่ารักพี่อำนวยกองกุลหรือหลวงละหลวงละของน้องๆ นะ เอามาฝากไว้หลายปีแล้วนะครับขึ้นจากป่าแล้วก็ไปขึ้นป่า พี่อำนวยหรือพี่หลวงละนี่ก็เอามาฝากลุงผอไว้ไม่ใช่ขวากนะเอาของเอาเอาต้นชิงมาฝากนะ มาขวากเป็นของฝากนะจากป่าไม่รู้จะเอาอะไร ก็ตั้งไว้ลืมปลูกก็ขึ้นตรงนั้นก็ปล่อยขึ้นเลยนี่นี่นี่ใบจะไม่โตนะครับ ใบจะไม่โตเท่าไหร่เป็นเป็นเป็นชิงขนาดกลางนะครับชิงขนาดกลาง ยอดชิงเนี่ย ตอนที่ คุณทวดผิน ซึ่งเป็นยายของลุงผอเนี่ยเป็นแม่ของ ย่าผ่องศรีเนี่ยแม่ของลุงผอเนี่ย ก็จะเอายอดเดียวเนี่ยทำขนมไปวัดนะครับทำขนมข้าวข้าวต้มไปวัดขนมต้ม ไปวัดเนี่ยยอดเดียวนี่พอเพียงเลยแล้วเล่าหลานได้กินอิ่มด้วย นี่คือเมล็ด นะครับที่ ประมาณปีนะครับ มันหล่นลงมาหล่นลงมาจากต้นเดิม แล้วก็ขึ้นลุงผอยังไม่ได้ขยายเลยยังอยู่ในภูเลยนะครับ นี่นี่จะขึ้นลักษณะนี้คือนี่คือต้นเล็กของต้นชิงนะครับจะเป็นชิงใบใหญ่ นะครับ ครับก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะลุงพยายามลุงผอพยายามสรรหามานะครับให้พวกเราก็คงรู้จักชิงนะพืชตระกูลปาล์มอย่างหนึ่งนะให้พวกเราได้รู้จักกัน ซึ่งเมื่อก่อนแถวบ้านลุงผอก็มีเยอะนะครับ เวลาเทศกาลเดือนสิบ อ่าก็จะไปหายอดชิงอ่าทำทำต้มไปวัดทำต้มไปวัดกัน นะครับหรือว่าวันสุดท้าย ของงานแต่งงานศพอะไรเนี่ยอ่าเขาก็ทำขนมต้มกันก็ไปเอายอดชิงเนี่ยนะครับยอดชิงหรือยอดเพาะอ่ายอดกระเพาะก็ ก็ทำได้ยอดชิงก็ทำได้อยู่พวกเดียวกัน นะครับ มา อ่าก็ ก็คงมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็อยากให้พวกเราได้กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ลุงผอ.ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคน นะครับ สวัสดีครับ